วันว่างเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็เลยมาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หมากม่วงยืนหนึ่งมีต้นเดียวนี่ล่ะจ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งขึ้นดีขนาด หญ้าเด้ ขึ้นดีน่ะนะ ขึ้นดีดี หญ้าอีหยังก็บ่ยืนหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีต้นอะโวคาโด เห็นบ่น่ะ ต้นอะโวคาโดข่อย ต้นบักม่วง มีอีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นน้อยๆ เนี่ย แล้วก็บักกล้วย โอ้ย อันขึ้นดีเด้อพี่น้องเนี่ย อันขึ้นดี คือพญาหญ้าพี่น้อง หญ้าขึ้นดีขนาด งึดหลาย พี่น้อง กลับมาจากในเมืองวินหลาย ตำบักหุ่งขึ้นละจ้า ก๊อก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  ย่ามีผักกันจองมาให้ก็ โอ้ย ยาวเลยเหรอพี่น้อง ป้องปายเอ้ย มา มา มากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out.
วิน เป็นวินวิน กลับมาจากในเมือง ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดธุระในเมืองมา บ่แล้วตำบักหุ่งดอกจ้า มีตำบักหุ่งอีหยังเหลือๆ ในนั่นล่ะ ก็มาตำซั่ว ตำใส่ขนมเส้น พุ้นน่ะพี่น้อง ปลาแดก เพีย แข้งใส่พี่น้องเอ้ย สิบ่เห็นน้ำ พุ้นน่ะ ผักกันจองก็มีเด้ เพีย คุณย่าซื้อไว้ให้ ก็แซ่บคือหยังเนี่ย มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง โอ้ย ขออนุญาตใส่มือ ก็แซ่บ ผักก้านจอง ก้านจองบ้านเฮานี่ล่ะ มะเขือ ตำให้ก็ตำ กินกับก็กินกับ แซ่บ เนี่ยเบิ่ง ซั่วข้าวปุ้น เทียมโทน แซ่บ แซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น มะเขือเขือน้อย ส้มปล่อยลอย ไปในเมืองมารถหลายหลาย บ่แซ่บ แล้วเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ตำขึ้นแล้วครับพี่น้อง มะเขือ แซ่บ กันจอง เอาไปปิ้งก็แซ่บเลยพี่น้อง เอาไปอ่อมก็แซ่บ ไม่ขมไปลอย หาเป็นไง เอา ยามบ่เห็น แข้งใส่เอา เห็นไหมคะ แซ่บ อร่อย กินบ่จ้า คุณอาคนสวย อร่อย แม่ป้า เจ้ากินข้าวไป คือได้ข่าวว่าเจ้าไปกินจิ้มจุ่มร้านเปิดใหม่ แซ่บบ่ <laughs> แม่ป้าลาวเป็นเซียนเล็บเด้ ลาวก็มักกินคือกัน ว่าแต่ร้านใดเปิดใหม่ ลาวก็ไปกิน แซ่บ ซดน้ำเลยเนาะ อร่อย มาแม่ คนนี้อยากอายกล้อง แล้วบ่ค่อยถนัดดอก คุณอาคนสวย แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ตรงนี้ชามบักใหญ่ เว้าพื้นเจ้าของเนาะพี่น้อง สมัยเพิ่นท้อง ท้องแรก บ่กินปลาแดกเลยเด้ เหม็นหลายปลาแดก บ่กินเนื้อสัตว์ กินแต่อันผัดผักข้าวสวย ท้องแรก ใครอยู่ได้ลูกสาวมาขาว ท้องสองพี่น้องเอ้ย ปลาแดกดิบกะสีก บักผู้สองน่ะนะ บักชายหล่าน่ะ กินปลาแดกจนฮอดมื้อคลอด มักหลายปลาแดกนี่ จนเฒ่าปานนี้ล่ะ แต่แปลกว่าซั่นนี่ คลอดลูกออกมาอิหยังก็กิน เนื้อดิบจั่งซี้ ก้อยจั่งซี้ กินหมดพี่น้อง ซอยจุ๊กินหมด ต้มอึ่งก็กิน ขี้กะปอมก็กิน งึดบ่พี่น้อง สมัยแต่กี้บ่กินเด้ นั่งบัดนี้พอคลอดลูกคนที่สองกินมะลุมมะซุย ปลาแดก กินว่าซั่นน่ะ มีติดบ้านติดเฮือน คิดสมัยไปเที่ยวเมืองนอก ไปกับคุณยาย ฮู้บ่ ยายอ๋อยพกหยังไป เจ๊อ๋อย หอยใหญ่พกแจ่วบอง น้ำจิ้มซีฟู้ดว่าซั่น ไปกินแซลมอนแท้ๆ ก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเด้อ เอาแหนมไปจั่งซั่น เว้ามาแล้วอยากหัวยายอ๋อยจ้ะ แซ่บพี่น้อง สิหมดแล้ว แซ่บหลาย แซ่บ เจอกับของดอง แซ่บ มัก บักม่วง บักยม องุ่นดอง มะขามดอง บ่ให้ขาดตู้เย็นเด้ ยามกินยามใดลาวออกมากินโลด ไคแน่ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นจักหน่อย แต่ก็บ่ได้เฮ็ดกินเก่งดอกจ้า พอเฮ็ดได้ แต่ลูกนี่บ่ค่อยกินฝีมือแม่ แซ่บ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บแซ่บ อ่ะ แซ่บหลาย ไปญี่ปุ่นอาทิตย์หนึ่ง กลับมาได้ฟาดใส่ตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อพี่น้อง มักหลาย แซ่บหลาย กินติดต่อกันมาจนเมื่อย กับอันหนึ่งเด้อ หมูกระทะ ไปอัตตานาราช ไปเที่ยวไสก็ซ่าง ก็สิได้กินหมูกระทะ สังเกตโลด เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ บ่ว่าสิไปเกาะช้าง เสม็ด เขาค้อ น้ำหนาว ไปเที่ยวไสก็ซ่าง หมูกระทะ จักว่าเป็นอีหยัง ลองนะพี่น้อง ยาวเลย แซ่บ ขออนุญาตใช้มือนำบ่คะ <laughs> อร่อยมาก มันกินเครื่องขี้มูกน้อย <laughs> แซ่บ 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 ประทานโทษ ประทานอภัย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ ซุมเจ้าก็สิเป็นคือเจ๊อ๋อยแหละ ทั้งกินทั้งแซ่บ แม่นบ่ เอา มาจ่มให้ฟัง แล้วสิลาละบัดนี้ท่านผู้ชม ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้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 ง ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่จะลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ